สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก LINE ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เด็กถือไม้3ไม้4เหรียญ3ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่9ดาบนะครับ มีไพ่นี้ตกลงมา6ไม้นะครับ Magician The Hierophant King ถือดาบ ไพ่ The Hermit อิทธิพลใต้สำรับ9เหรียญโอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยคือชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีดาว พุธแล้วก็ดาวเกตโคจรกุมลัคนานะครับ ขึ้นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือไพ่ The Hierophant เกิดขึ้นด้วยเนาะเพราะดาวเกตเวลาโคจรทับลัคเนี่ยมักจะได้รับในลักษณะของการมีจิตสัมผัสมีลางสังหรณ์มีในเรื่องของสิ่งที่ตัวคุณเองอาจจะมี เข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรู้สึกอะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ หรืออาจจะมีการปลีกวิเวกมากขึ้นได้ด้วยนะ มีไพ่ The Hermit เกิดขึ้นด้วย เพราะในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องใช้ในลักษณะของคำพูดคำจาสิ่งต่างๆ ติดต่อสื่อสารนะครับ ต้องใช้แบบเหมือนในเรื่องของการปิยวาจาในการพูดจาการเจรจาการติดต่อ The Magician เกิดขึ้น ไพ่กับดวงดาวค่อนข้างตรงกันเลยนะครับ ทั้งเกตกลุ่มหลักที่มีลักษณะของการมีจิตสัมผัสมีลางสังหรณ์เนาะ แล้วก็มีในลักษณะของการปรับบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น และมี The Magician หมายถึงการติดต่อการสื่อสารกับดาวพุธและดาวอาทิตย์ที่กำลังจะโคจรเข้ามาทับ เป็นดาวคู่วิชาการมีโอกาสติดต่อมีการสื่อสารมี connection ต่างๆ ค่อนข้างเยอะมากขึ้นนั่นเองเนาะ ก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มไปในทิศทางที่โอเคขึ้นดูดีขึ้นนะครับ อีกนัยสำคัญหนึ่งคือ ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเล็งกับลัคนาของคุณนะครับ อยู่ในตำแหน่งเรือนเกณฑ์ที่ 7 ของลัคนา ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น มีสติปัญญากับการ พลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นเนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูทำให้เรามีโอกาสของการพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีขึ้นทำให้เราสามารถที่จะออกจากสิ่งที่มันเป็นแบบ สิ่งอะไรที่เราไม่รู้เราจะได้รู้มากขึ้นเนาะเพราะว่ามี Nine of Swords บางครั้งเรามีความรู้สึกแบบ กดดันเครียดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างหาทางออกไม่ได้แต่ถ้าเราพยายามคิดตกผลึกหรือว่าอะไรแบบนี้ขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่นอะไรเงี้ยจากผู้หลักผู้ใหญ่เงี้ยก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับเพราะว่าไพ่บอกว่ามันมีไพ่ที่เราทั้งคิดเองได้แล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยแบบนี้มันก็จะได้รับโอกาสดีๆจากสิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงของเดือนนี้นะครับการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกถือว่ามีโอกาสมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะมีไพ่เป็นนี้เลย6ไม้6ไม้3ไม้นะครับบางคนอาจจะมีโอกาสของการเพิ่มเติมในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นเพราะว่า6ไม้คือความสำเร็จ ส่วนไพ่3ไม้หมายถึงการที่ตัวคุณเองได้รับโอกาสดีๆหรือมี connection ใหม่ๆนะครับหรือว่ามีอะไรที่อยู่ตัวในระดับหนึ่งแล้วมันเพิ่มออกมาอีก1เช่นสมมติว่าตัวคุณเองอาจจะทำร้านอาหารถูกไหมครับแล้วเราก็อาจจะทำ delivery เพิ่มเติมนะครับ delivery เพิ่มเติมเข้าไปมันก็เป็นการเพิ่มเติมลักษณะของคุณค่าของความสำเร็จนั้นมากขึ้นหรืออาจจะเปิดสาขา2แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นคือช่วงนี้ชาวพิจิกมักจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นนั่นเองทำให้เราสามารถที่จะขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นแต่ตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามปรับมุมมองความคิดสักเล็กน้อยเพราะ Nine of Swords บางครั้งเราอาจจะเครียดแล้วก็กังวลอยู่กับ สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆที่อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปบางครั้งเราก็ค่อนข้างยึดติดอยู่กับ comfort zone อะไรต่างๆแบบนี้แต่ถ้าเราพยายามขยับขยายเปิดโอกาสหรือว่าพยายามหาช่องว่างสิ่งอื่นๆที่เราจะมาเติมเต็มสิ่งที่มันเป็นแบบสิ่งดีๆให้กับตัวเองอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่เราต้องการได้อยู่แล้วนะครับเราอาจจะเหนื่อยเราอาจจะรับบทหนักนิดนึงในช่วงนี้สำหรับใครโดยเฉพาะทำงานประจำอาจจะต้องเป็น leader เป็นผู้นำนะครับที่อาจจะต้อง บุกบาฝ่าฟันมากกว่าบุคคลอื่นแต่ผลลัพธ์ที่คุณได้มันคือความสำเร็จนะ นะครับมันคือความสำเร็จดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าอะไรที่เราทำแล้วมันมีผลต่ออนาคตที่จะเป็นไปในทางที่ดีให้เราพยายามทำในสิ่งที่ดีมากขึ้นและคุณจะได้รับการส่งเสริมการสนับสนุนถึงแม้มันอาจจะช้าแต่อย่างน้อยมันก็มีโอกาสสำเร็จได้ค่อนข้างดีแต่คุณก็ต้องพยายามตรึกตรองไตร่ตรองใช้การพิเคราะห์พิจารณาให้ถี่ถ้วน รอบคอบแล้วเราจะได้รับโอกาสในสิ่งที่คุณควรจะได้รับแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสดีๆของชาวพิจิกกำลังจะเกิดขึ้นและก็สามารถที่จะมี connection ต่างๆมีการคิดการวางแผนหรือว่าในเรื่องของการติดต่อต่างๆเนี่ยมักจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นแค่เราอาจจะต้องตัดความวิตกความกังวลหรือบางสิ่งบางอย่างที่ต้องใช้ความ อดทนความกล้าหาญในการที่จะต้อง สลัดบางสิ่งบางอย่างออกไปเพื่อเราจะได้มีอนาคตใหม่ที่ดีกว่านี้นะครับแล้วการงานเนี่ยคุณก็มีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนาบางคนเนี่ยได้ในเรื่องของการ ปรับเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับได้รับการโปรโมทเนาะหรือว่าบางคนอาจจะได้ลักษณะของความสำเร็จมีผลงานที่ประจักษ์กับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็น่าจะเอ็นดูแล้วก็ให้การช่วยเหลือคอยสนับสนุนกับตัวคุณได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดูโอเคแล้วก็ดีเลยพอสมควรนะครับที่เราไปต่อกันในเรื่องของสิ่งที่คุณอาจจะต้องพยายาม ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความคิดในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะต้องเริ่มต้นนะครับอะไรบางสิ่งบางอย่างมีไพ่เพจถือไม้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสของการติดต่อการสื่อสารที่ ดีแล้วก็อาจจะมี connection ใหม่ๆหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นการเรียนรู้การพัฒนาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราเคยรู้มาก่อนนะครับมันก็จะเพิ่มเติมเข้าไปอีกเพื่อเราจะได้เอามาเพิ่มศักยภาพในเรื่องของสิ่งต่างๆได้ดีกว่านี้เพราะอะไรเพราะว่า3ไม้มันคือการเพิ่มพูนจาก2ไม้เป็น3ไม้มันก็เลยคือความมั่นคงแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะแต่ว่าเราก็ต้องใช้ประสบการณ์ใช้การเรียนรู้ให้มากกว่านี้ตกผลึกให้มากกว่านี้แล้วเราจะได้ไปต่อในเรื่องของความมั่นคงและมั่งคั่งต่อไปในอนาคตข้างหน้าในช่วงของเดือนนี้มีโอกาสที่คุณอาจจะดูมีการออกสังคมได้ค่อนข้างบ่อยมากขึ้นนะครับหรืออาจจะได้ไปทริปไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตากับคนในครอบครัวกับเพื่อนพ้องของตัวคุณเองค่อนข้างเยอะนะหรือออกสังคมบ่อยมากขึ้นมีไพ่3ถ้วยบางคนอาจจะไปงานอีเวนต์หรือ งานแต่งงานนะครับหรือว่าอะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นงานแบบมงคลอะดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า3ถ้วยมันก็คือการไปเฉลิมฉลองไปเที่ยวไปปาร์ตี้นะครับหรือว่าไป เที่ยวเปิดหูเปิดตาก็ได้นะเพราะว่า3ถ้วยมันก็คือการพักผ่อนหย่อนใจได้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ไปในเรื่องของกับเพื่อนพ้องอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ถือว่าโอเคเราได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้รับการ healing ในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆฟื้นฟูได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันที่เราไปดูกันต่อในเรื่องของ การเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินสำหรับชาวพิจิกได้เป็นไพ่9เหรียญ 9เหรียญถือว่าเป็นการมีกินมีอยู่มีใช้ไม่อดนะครับหมายถึงว่า9เต็ม10เลยแปลว่า เกือบ fulfill นะครับแต่ว่า9ก็คือดีคือ9กับ10เหรียญเนี่ยเขานับว่าเป็นเกรด A นะครับประมาณนั้นเนาะก็แสดงว่าโอเคแหละการเงินถือว่าดีค่อนข้างเด่นแล้วก็ปังพอสมควรเลยจาก9เหรียญนะครับการเงินเข้ามาหลายทิศหลายทางเข้ามามากขึ้นเพราะเรามีโปรเจกต์มีการทำอะไรหลายๆอย่างได้ดีขึ้นแต่นะครับเราควรที่จะต้องเก็บเงินนิดนึงนะครับมีไพ่4เหรียญด้วย4เหรียญแปลว่าบางครั้งเราอาจจะต้องแบบประหยัดนิดนึงนะครับคือ มีมากกินมากนะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดมีน้อยก็ต้องกินน้อยด้วยอะไรประมาณนี้หรือว่าใช้น้อยด้วยก็น่าจะ balance และสมดุลได้ดีกว่านี้เนาะแต่ว่ายังไงซะ9เหรียญขึ้นมาโอกาสของการทำเงินทำรายได้สิ่งต่างๆเนี่ยค่อนข้างหวือหวาค่อนข้างดูเยอะดูมาเต็มเหมือนกันนะ นะครับอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยนะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการเงินนะครับมาเป็นมหาจักรเลยแสดงว่าการเงินค่อนข้างแบบหมุนได้สะพัดแบบสุดๆเลยวิ่งเต้นหาเงินหาทองประสบความสำเร็จดีแต่ว่าก็ต้องเก็บเงินบ้างนิดหนึ่งก็น่าจะดีนะครับบางคนอาจจะ save บ้างก็ดีนะเพราะว่าตอนที่เรามีเงินเราก็ต้องเก็บไว้เผื่ออนาคตแต่ตอนที่เราไม่มีเราจะได้ใช้เงินในส่วนที่เราต้องจับจ่ายใช้สอยตรงนั้นมันจะได้คล่องมือและถนัดมือได้แบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยคือการเงินถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณนั้นต้องการนะครับไม่มากก็น้อยเลยแหละเพราะว่า9เหรียญอย่างน้อยก็ถือว่าโอเคมากๆเลยที่เราจะได้รับผลตอบรับและตอบแทนบางคนอาจจะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะครับหรือว่ามีในเรื่องของการไปเฉลิมฉลองเพราะว่าอะไรเพราะเราอาจจะมีในเรื่องของการทำรายได้สิ่งต่างๆที่ดีถูกไหมครับเราก็อยากจะฟื้นฟูเราก็อยากจะให้รางวัลตัวเองอยากจะไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปทำอะไรที่มันทำแล้วมันมีความรู้สึกสบายใจมีความรู้สึกแบบเปิดรับแล้วก็เคลียร์พลังงานต่างๆแบบนี้ก็ได้นะครับไปต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้นะมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกแบบโอเคขึ้นดูดีขึ้นเพราะเราให้รางวัลกับตัวเองในสิ่งที่เราเหนื่อยแล้วก็ทำมาในตลอดทั้งปีแบบนี้มันก็โอเคนะครับหรือตลอดทั้งเดือนแบบนี้ก็โอเคนะถ้าเราให้รางวัลตัวเองบ้างมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็เก็บ ไว้นิดนึงอย่าแบบเยอะจนเกินขอบเขตแล้วกันนะครับเอาแค่พอประมาณก็น่าจะโอเคแหละประมาณนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าการอ่านไพ่ครั้งนี้เป็นการอ่านไพ่แบบโดยพื้นรวมเท่านั้นไม่ใช่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงการดูดวงแบบส่วนรวมนะครับไม่ใช่ส่วนตัวส่วนใครต้องการดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นแอดได้ที่ Line Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ